เอเลี่ยนใต้ทะเล ฐานทัพลับ หรือเมืองจมบาล คุณรู้ไหมว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมหาสมุทรโลกยังไม่ถูกสำรวจแล้วมันเป็นไปได้ไหมว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำมาตลอด นักวิทยาศาสตร์และนักเดินเรือพบเห็นวัตถุปริศนาใต้น้ำ USO Unidentified Submerged Object ที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วผิดปกติ นี่เป็นแค่ธรรมชาติหรือว่า มีฐานทัพลับของบางสิ่งที่เราไม่รู้ หลักฐานที่ทำให้หลายคนเชื่อว่ามีบางอย่างอยู่ใต้ทะเล รายงานจากกองทัพเรือสหรัฐ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กองทัพเรือสหรัฐเปิดเผยฟุตเทจที่แสดงวัตถุทรงกลมที่บินและดำน้ำลงไปใต้มหาสมุทรอย่างรวดเร็ว ไม่มีเครื่องบินหรือยานใต้น้ำของมนุษย์ที่ทำแบบนี้ได้ โครงสร้างใต้น้ำปริศนาฐานทัพเอเลี่ยน ใกล้ชายฝั่งมาลิบูสหรัฐมีภาพดาวเทียมแสดงโครงสร้างคล้ายฐานทัพใต้น้ำ มันดูเหมือนอุโมงค์ขนาดยักษ์ย้าย และบางคนเชื่อว่า นี่อาจเป็นทางเข้าออกของพวกเขา เมืองจมบาลอารยธรรมโบราณของเอเลี่ยน มีการค้นพบโครงสร้างเมืองโบราณใต้น้ำหลายแห่งเช่นเมืองโยนกานีใต้น้ำญี่ปุ่น มีรูปทรงคล้ายพีระมิด และยังไม่ชัดเจนว่าสร้างขึ้นโดยธรรมชาติ หรืออารยธรรมโบราณหรือว่าไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ วิทยาศาสตร์อธิบายได้หรือไม่ เขตน้ำลึกที่มนุษย์ยังไปไม่ถึง เมริอนาเทรชคือจุดที่ลึกที่สุดของโลก ลึกขนาดที่ว่ายอดเขาเอเวอเรสต์จมลงไปได้สบายๆ มีนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหากมีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอยู่พวกเขาอาจซ่อนตัวในที่ที่มนุษย์เข้าไม่ถึง สอง ความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาใต้ทะเลเราพบ สัตว์ลึกลับใต้ทะเลที่ทนแรงกดอันมหาศาล และมีลักษณะเหมือนสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว เช่นปลาหมึกยักษ์ย้ายที่สามารถเปลี่ยนสีได้ ถ้าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้วิวัฒนาการไปไกลกว่านี้ล่ะ คำถามที่ยังไม่มีคำตอบ USO พวกนี้เป็นแค่เรื่องธรรมชาติ หรือเป็นเทคโนโลยีที่เรายังเข้าไม่ถึงเมืองจมบาลเหล่านี้เคยเป็นอารยธรรมโบราณของมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตจากที่อื่น เอเลี่ยนที่เราเฝ้ามองฟ้าอาจอยู่ใต้น้ำมาตลอดหรือไม่ แล้วคุณล่ะคิดว่ามีฐานทัพเอเลี่ยนใต้ทะเลจริงไหม คอมเมนต์บอกหน่อย